ดีครับผมจะส่งรอบบ่ายนะครับส่งเดี๋ยวต้องรีบไปนะครับผมก็นี่เป็น เอ็ม โฟร์ นะครับอ่า เอ วัน เนาะจะเป็นของ Double Bell นะฮะเป็นรุ่นอ่า number ศูนย์สามหกนะครับผมอันนี้ก็ มีตัวปืนเนาะอันนี้ก็โปรโมชั่นแถมให้ลูกบีห้าพันเอ่อพันนัดนะฮะแล้วซิลิโคนแล้วไว้บำรุงสารแล้วก็เป้านะฮะนี่แบตซื้อเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราเช็คเช็คแบตก่อนเนาะโอเคทางนี้นะครับผม นี่ครับเบอร์โอนมา เสียบดูก่อนเนาะว่าโอเคเปล่า นี่ต้องเอาไปชาร์จให้เต็มนะครับผมถ้าลูกค้าไม่ชาร์จแล้วเล่นแล้วก็แบตหมดนี่ก็พังนะฮะ คือแบตเสียไม่ใช่ตัวปืนเสียนะฮะ คือต้องชาร์จให้เต็มก่อนนะครับ เต็มมันเป็นสีเขียวหมดเนาะมันถึงจะ เอามาเล่นได้นะครับผมต้องใจเย็นนะครับ เราเล่นไม่ไม่ ไม่ตามนั้นมันก็จะเสียได้นะครับผมนี่ฮะนี่คือมีไฟเนาะ แล้วก็แกะมาเนาะแล้วก็ชาร์จนี่ฮะ นี่คือแบตใหม่ยังไม่ได้ชาร์จนะเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้เนาะ นะครับมันเป็นสีแดงถ้าเป็นเขียวเขียวเขียวหนึ่งเซลล์สองเซลล์สามเซลล์เต็มนี่คือเอาถอนมาก็สักพักก็เล่นได้เลยครับโอเคนะครับผมไปจัดส่งให้นะครับนี่คือเช็คผ่านนะครับผมโอเคไว้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่แบตนี้ให้เราก็คือชาร์จมาแล้วอย่างเงี้ยมันต้องชาร์จให้เต็มหน่อยนะ แล้วก็ทดสอบไปหน่อยได้ครับประมาณนี้ นี่ก็ใส่ตรงนี้ได้เนาะครับอ่า นี่เราก็เช็ดให้แล้วนี่คือต้องล็อกไว้ก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัย สี่เหลี่ยมกับกลมโอเคนะฮะ นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ทดสอบยิงว่า semi ออกเปล่านะครับนี่คือ auto นะครับผม แล้วก็ใส่ลูกให้ดูอีกทีนิดหน่อย นะครับก็คือความหมายว่ามันเช็คก่อนส่งอยู่แล้วครับผมหายห่วงฮะ แต่ถ้าซื้อไปเล่นมีปัญหาอะไรก็ว่ากันไปตามเนาะแต่จริงแล้วถ้าเข้าใจเล่นมันก็จะไม่ค่อยเสียฮะ มันจะไม่ค่อยเสียง่ายๆครับผมบอกแค่นี้ เราเล่นเราไม่ ยิงแบบรัวกดเยอะหรือว่านั่นนี่กดนะฮะปั่นมาข้างหน้านะฮะมีมีรางปั่น ให้ลูกขึ้นมาก่อนนะครับผมอ่านะเป็นนี้คือปกติ แล้วก็ปั่นเยอะๆนะครับผมปัดให้มัน ไปเยอะหน่อยก่อนเวลายิง auto ยิงอะไรมันจะได้เยอะแต่ต้องใส่ลูกเต็มนะครับตอนนี้ผมใส่ไปนิดหน่อยเองนะฮะเนี่ยนิดหน่อยฮะคือไว้ทดสอบตัวนี้เองฮะโอเคนะครับนี่ก็ใส่ไปกดแน่นๆนะครับผมก็เป็น semi นะครับผมนี่ฮะ ยิงเนาะ นะครับผม auto โอเคนะครับอ่าโหมันแรงมาก <laughs> เดี๋ยวจัดส่งให้แล้วครับเดี๋ยวต้องรีบไปส่งให้เราเดี๋ยวจะไม่ทันโอเคนะครับบ๊ายบายครับสนใจเรื่องไหนก็ทักมาครับผม สวัสดีครับ